โลโลโนอาโซ liam หรือ Weapon Master ธาตุน้ำนะครับ นอกจากจะเป็นตัวที่เอาไว้ลง dungeon ได้ดีแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอามาเล่นใน RTA ให้ดูกันด้วยนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoners Cast นะครับ ก็เรามาอยู่กันกับรีวิวของ liam นะครับผมหรือว่าเจ้าตัว Weapon Master ธาตุน้ำนั่นเองนะฮะตัวนี้เนี่ยหลายๆคนที่ได้ไปเนี่ยก็จะเอามาใช้ใน dungeon กันค่อนข้างเยอะทีเดียวนะ เพราะว่าตัวนี้มีความสามารถในการทำ damage ที่รุนแรงนะครับ ก็จะเอาไปลงทั้งใน สาม หัว dungeon ธาตุไฟต่างๆ หรือแม้แต่ใน arena ตอนนี้ก็เป็นตัวที่เอาไว้ฟันศัตรูแล้วก็โหรุนแรงมากเลยทีเดียวนะครับ แต่เดี๋ยววันนี้จะเอามาให้ดูใน arena กันด้วยนะ ก่อนที่เราจะไปในตัวรีวิวละเอียดกันนะครับ อยากจะขอกำลังใจเพื่อนคนละหนึ่งไลค์และหนึ่ง Subscribe ใน สาม วินาทีนี้กันนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะสำหรับรีวิวของ liam นั่นเองนะครับ เอาละสำหรับ liam นะครับ ก็หรือว่า Weapon Master ธาตุน้ำนะฮะ ก็เพื่อนที่ได้ตัวนี้ไปก็ถือว่าเอ้ยได้ใช้งานกันคุ้มแน่นอนนะครับสำหรับพี่ liam นะครับ ก็เป็น monster สาย Attack นะครับในเลเวลสี่สิบนะฮะ ก็ เอช พี ค่อนข้างต่ำนะ เก้าพันสามร้อย นะครับ Attack อยู่ที่ เก้าร้อย นะครับ Defense อยู่ที่ หกร้อยสิบห้า ค่อนข้างต่ำ Speed พอใช้ได้นะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง นะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูที่ skill ของ liam กันนะฮะ ตัวนี้เป็นสาย Attack ตัวหนึ่งที่แบบเป็นสาย Attack สุดซอย แล้วก็ทำให้ Damage เนี่ย skill ของเขาเนี่ยมี Damage ที่รุนแรงมาก ก็ทำให้ลง dungeon ได้หลายอัน แล้วก็ทำให้จบได้ในเวลาที่ดีเลยนะครับอ่า leader skill นะครับ เพิ่มอ่า attack ได้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับตัวนี้นะ ก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับนี่ครับ unlimited power ท่านี้เป็นท่าที่แบบว่าสำคัญมากๆสำหรับ liam นะ เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาที่เอาไปสู้กับบอสเนี่ยนะ บอสก็จะแบบมีแบบอย่างเก่งก็มี หนึ่ง ตัวใช่ไหมมีเสาซ้ายเสาขวาใช่ไหมแต่พี่ liam แกเนี่ยมีท่าที่แบบฟันไม่เลือกหน้านะ ฟันทะลุทะลวงทุกอย่างเลยนะครับ ก็ท่านี้คือถ้าเกิดว่าศัตรูนะครับผมมีมากกว่าอ่ามีตั้งแต่ สี่ ตัวขึ้นไปนะครับ จะเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับ ก็ยิ่งศัตรูมี เอช พี เยอะนะครับ ก็ยิ่งจะรุนแรงท่านี้ แต่ว่าพอตีพอศัตรูมี สี่ ตัวขึ้นไปเนี่ย ก็คือจะตีด้วยท่าที่เป็นการตีหมู่ แล้วทำให้ศัตรูมีโอกาสในการติด stun หนึ่ง turn นะครับ อันนี้คือ activation หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะอ่าแต่ว่า <laughs> จะบอกจริงๆว่าในการใช้ในเกมจริงเนี่ยก็ติดได้ได้ยากอยู่เหมือนกัน และ damage ก็ไม่ไม่ได้แรงเวอร์ แต่สิ่งสำคัญคือถ้าเกิดว่าเป้าหมายเนี่ยนะครับมีตั้งแต่ สาม เป้าหมายลงมาเนี่ยมันจะสามารถเลือกเป้าหมายได้เป้าหนึ่งแล้วก็ฟันอัดเข้าไป หก ครั้งเลยนะครับ แล้วก็ยิ่งฟันแล้วศัตรูเนี่ย เอช พี ยิ่งลดลงมาเยอะนะ ยิ่งศัตรูเหลือ เอช พี น้อยเท่าไหร่เนี่ยฮิตหลังๆเนี่ยมันจะเป็นการตีทะลุ defense ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์คือตีทะลุ def เลยนะครับ ซึ่งแบบอันนี้เดี๋ยวเอามาให้ดูในหลายๆอันนะ ซึ่งแบบฟันแรงมาก ฟันแรงแบบโอ้โหแบบไม่น่าเชื่อเลยนะครับท่านี้อัพเต็มนะครับ เพิ่ม damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลด cooldown ลงจาก หนึ่ง turn นะครับ ก็เหลือ สี่ turn แรงมากอยู่นะ ท่าสองนับ Storm Scythe ท่านี้เด็ดมากนะครับ เป็นการใช้เคียวนะผมในการกวาดศัตรูทั้งหมด สอง ครั้งนะครับ ในแต่ละครั้งเนี่ยทำให้ติด debuff ปีกแดงได้ด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยทำให้ศัตรูเนี่ยติดตีวืดหรือว่า glancing hit ได้ด้วยนะครับด้วยโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับท่านี้เนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าอัพเต็มนะครับ activation ของการติดปีกแดง debuff ปีกแดงกับ glancing เนี่ยจะเพิ่มเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แล้วก็ damage ก็ถือว่าไม่แย่ด้วยนะครับท่านี้เนี่ยก็จะยิ่งตีแรงตามศัตรูที่ max เอช พี มากขึ้นนะครับ ก็ ทำ damage ได้ดีนะ อันนี้ใน World Arena ก็ใช้ได้ค่อนข้างดีด้วย เดี๋ยวเอามาให้ดูกันนะครับ ถ้า Glaive Slash นะครับท่าที่หนึ่งนะโจมตีศัตรูสองครั้งนะครับ ในแต่ละครั้งมีโอกาสทำให้ติด debuff ห้าม heal นะครับสอง turn นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าแบบมีประโยชน์มากอยู่นะครับ ในการแบบตัดพวก heal ต่างๆนะครับ อัพเต็มนะครับผม activation นะจะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งถือว่าช่วยได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ตัวเนี้ยก็เนี่ยครับ ถ้าเกิดเป็น PVE นะ อันนี้เพื่อนๆต้องพยายามหา Rune Rage มาใส่ให้กับ liam นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยถ้าเล่นกับ Rune Rage แล้วเนี่ย damage ถือว่าเอ้ยใช้ได้ดีมากๆเลยด้วยนะครับ ตัว Artifact ก็เน้นการโจมตีแบบพวก skill สามอะไรแบบนี้ก็ แล้วก็การโจมตีที่เป็น multi hit อย่างเช่นการเพิ่มพลังโจมตีตาม Attack Speed Defense หรือว่ายิ่งศัตรูมี เอช พี มากนะครับ damage ยิ่งแรง อันนี้ก็ช่วยได้นะครับ เจ้าตัว liam เนี่ยมันฟันแรงมากจริงๆนะครับ ก็ใน damage ในการใช้ตัว liam เนี่ย คอนเทนต์ที่ผมใช้ค่อนข้างจะเยอะมากอยู่ก็น่าจะเป็นพวกสามหัวพวกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ใช้ได้ค่อนข้างดีนะอ่าอันนี้ก็คือทีมที่ใช้เดี๋ยวเรามาดูตำแหน่งของ liam กันนะครับ ก็เนี่ย liam ก็จะเป็นตัวออกตัวท้ายแล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่การันตีผลของการออกสามหัวได้ค่อนข้างดีมากทีเดียวนะครับ เพราะว่าถ้า unlimited power ที่ฟันเข้าไปเนี่ยโหเรียกได้ว่ารุนแรงมากทีเดียวครับสำหรับทีมอ่าสามหัวเนี่ยก็สามารถที่จะดูรีวิวของทีมสามหัวได้ในช่องอีกเช่นกันนะครับ เราเคยเคยทำเนื้อหาของส่วนนี้เอาไว้ตอนช่วงอ่าต้นต้นปีแล้วนะเนี่ยครับ เสยได้ไหมอ่าคือ liam เนี่ยก็จะเป็นตัวแบบว่าการันตีตอนหลังเนี่ยแบบสมมติว่าถ้าเกิด damage ในทีมไม่พออย่างเงี้ยก็สามารถใช้ท่า unlimited power ฟันเปรี้ยงใส่ศัตรูเข้าไปได้อย่างอย่างรุนแรงเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันอีกสักรอบหนึ่งกันละกันนะครับ เนี่ยปุ๊บเดี๋ยวเรามาดูตอนเดี๋ยวเรามาดูที่ตำแหน่งของ liam กันนะ ผมให้ทีมอยู่ที่ทีมกลางตรงนี้นะครับนี่ นี่พี่ liam นะครับ rune นะนี่ฮะ เนี่ยครับก็ มีท่า unlimited power นะครับนี่ นี่ liam ออกไปฟันก่อนนะ อันนี้ถ้าเกิดสมมติว่าแบบมังกรไม่ตายในการโจมตี wave ที่สองนะครับ พี่ liam ก็ออกไปฟันก็การันตีผลได้ค่อนข้างดีมากทีเดียวนะครับ เนี่ยปุ๊บ นี่ครับปุ๊บพี่ liam ปึ้งลุย จะได้ใช้ไหมเนี่ย unlimited power แล้ว นี่ครับเอาอันนี้แค่ลง Storm Sight นะ แต่ถ้าลงท่าสามก็จะแรงมากอยู่เหมือนกันอีกหลายหมื่นนะครับ อ่า ก็ทีนี้อ่าอีกคอนเทนต์หนึ่งที่พี่ liam ได้ใช้เยอะๆเนี่ย อันเนี้ยก็ subjugation เนี่ยก็ถือว่าได้ใช้อย่างแน่นอนนะครับ ก็ถ้าบอสเป็นธาตุไฟอย่างเงี้ยโอ้พี่ liam ฟันสบายเลยนะครับสามหัวอ่าพี่ liam ก็ทำ damage ได้ดีเหมือนกันนะครับ ในทีมสามหัวตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูกันนะครับนี่ เราสามารถใช้พี่ liam ในการฟันพี่หนอนไฟได้ด้วยนะครับ ก็ใช้งานได้ดีนะครับ นี่ลองดูซิรอบนี้พี่ liam จะได้ใช้ท่าสามไหมนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือแบบว่าต้องมี เอช พี อยู่ด้วยแบบ ในส่วนหนึ่งนะ อ้าวตายยับเลยนะครับจึบ เฮ้ยชุบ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  ระเบิดโป้งโอเคผ่าน <laughs> นะครับโทษทีนะเอาละมาเดี๋ยวเรามาดูอีกสักอันหนึ่งกันละกันของพี่ liam นะในการที่เราจะเอาไปลงในเจ้าตัวหนอนไฟนะครับในเจ้าเจ้าเจ้าตัวหนอนไฟเราได้ใช้แน่นอนนะตัวตัวนี้ damage ดีมากนะครับ มาปึ๊บ นี่นะครับในหนอนไฟนะพี่ liam ก็ อัด damage ได้รุนแรงสะใจไวโจมากเลยนะนี่ฮะปึ๊บ นี่ไฟบีสนะครับใช้พี่ liam ด้วยนะครับก็เนี่ยลีกของพี่ liam ก็สามารถช่วยใช้งานได้เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะ มีท่าโจมตีที่รุนแรงทะลุ def ได้ด้วยนะครับอ่าเราปล่อย auto ไปเลยนะครับ เนี่ยอ่า จากไฟบีสก็ พยายามใช้ธาตุน้ำให้ได้เยอะที่สุดนะครับก็จะมีตัวศาสตร์หลายๆตัวที่มีความจำเป็นกับพี่ liam อยู่ด้วยนะครับ นี่ Storm Sight นะครับอัดเข้าไป ปึ๊บปึ๊บนี่พอเจ้าหนอนล้มแล้วก็เราทำ damage ได้อย่างสะใจนะครับ นี่ตึ้งตึ้งตึ้งอ่ะก่อแตกนะครับ พี่ liam Unlimited Power ให้ดูหน่อยสิ ตึ๊บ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 เห็นไหมเห็นไหมฮะ damage ขึ้นมาแบบมหาศาลมากตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำ damage ได้แบบเยอะมากเลยเลยทีเดียวนะครับแล้วตัวนี้ก็เอาไปใช้ใน เจ้าตัวที่เป็นทัทารัสได้ดีอีกด้วยนะมันจะเล่นใน PVE ได้หลาย content เลยทีเดียวแล้วก็ทำ damage ได้อย่างรุนแรงมากอีกด้วยนะครับ เนี่ยครับปึ๊บมา Curse of Magic นะแล้วก็มีท่าตีหมู่ที่รุนแรงเนาะถือว่าช่วยทีมในการทำ damage ได้ดีมากด้วยอีกเช่นกันใครมีตัวนี้ก็แบบเอ้ยมันเอาไปลงได้ใน content ที่เอ่อเอาไว้ลงผ่านพวก dungeon ที่เจอบอสได้ค่อนข้างดีนะ อีกการหนึ่งก็น่าจะเป็นแบบนี้ด้วยนะด้วยนะครับแต่ว่าแต่ว่าผมยังไม่ได้ทำเพิ่มนั่นก็คือเจ้าตัวมังกรนะ อ่า dungeon มังกร Abyss นะครับแต่ว่าตอนตอนนี้ผมก็พักการลงมังกรไปก่อนนะครับ เพราะส่วนใหญ่จะลงแค่แบบว่าเป็น Abyssal Floor ของโกเลมนะนะครับ ปึ๊บปึ๊บชุม นี่ฮะซาดอ่ายิ่ง เรียบร้อยเห็นไหมฮะเป็นตัวที่แบบว่า damage ก้อนหนึ่งนี่เหลือๆเลยเหลือๆเลยนะครับในการที่จะเอามาเล่นในคอนเทนต์ PVE ต่างๆนะครับ นี่ฮะ นี่ก็ พี่ liam นั่นเองนะเอาละไปดูกันต่อนะครับก็ในทาทารัสเนี่ยผมก็ได้ใช้นะด้วยด้วย rune นี้นะด้วยด้วยด้วย rune นี้ก็คือผมก็เอาไปลงในเจ้าตัว dungeon ทาทารัสเนี่ยครับก็ใช้ในการเอาไปสยบพวกบอสต่างๆนะครับ เนี่ยก็เอาไปโดยเฉพาะเจ้าบอสธาตุ อ่าบอสธาตุน้ำก็ใช้ได้นะบอสธาตุไฟก็ยิ่งดีเลยนะครับตัวเนี้ยมันแบบว่ามันอัดกันเข้าไปอย่างรุนแรงแล้วก็ damage มันสะใจมากๆเลยนะครับอ่ะ อย่างเช่นเนี่ยครับผมธาตุไฟนะเราเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับในระดับ Hell นะเห็นไหมยังใช้ฟรานใช้อะไรอยู่เลยนะครับก็เรียกได้ว่า rune ค่อนข้างจะโอสกูมากในในระดับหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เอาไปเล่นในคอนเทนต์เหล่านี้ได้นะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหมฮะ Emperor ธาตุนะธาตุไฟก็ใช้ได้กับทัทลัสนะ เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าแบบใช้ได้ค่อนข้างที่จะแบบหลากหลายกระจัดกระจายมากทีเดียวนะครับ ปึ๊บโอ้โห stun กันใหญ่อะมา ฮิวซะหน่อยสิ เนี่ยก็ใช้พวกนานะพวกอะไรลุยไปนะเนี่ยเราใช้ถ้าศัตรูมีสี่ตัวใช่ไหมเนี่ยท่านี้ก็จะเป็นท่าโจมตีหมู่นะครับอ่าแล้วก็ทำให้ศัตรู stun ด้วยแต่เมื่อกี้ก็คือทำ damage แบบรุนแรงเปี้ยงเข้าไปนะครับก็เลย ศัตรูก็เลยไม่ทันได้ ติด stun นะครับตายก่อนนะ นะครับมาปึ๊บยิงเลยเพื่อน come on bro stun ก่อนอีกแล้วอือ ปึ๊บนี่ฮะ ก็ อ่าฮิวมาปึ้ง เนี่ยท่าสองนับ Storm Sight นะครับก็ฟันเข้าไปเปี้ยงเปี้ยงอ่าติดอ่าปีกแดงนะครับนอกจากปีกแดงแล้วก็ทำให้ติด glancing ได้อีกด้วยนะซึ่งถือว่ามีประโยชน์มากเลยนะครับ แล้วก็นี่ก็แตกเปี้ยงเข้าไปใช่ไหมอ่า ก็นานะก็ใช้ช่วยชีวิตได้ค่อนข้างดีนะครับนี่เห็นไหม แล้วก็ใช้ทีมที่เจ้าตัว เจ้าตัวเทสเจ้าตัว เตียวมานะครับผมหรือว่าอิฟริตน้ำก็มีการปรับขึ้นมาใช้ได้ง่ายและดีมากเลยทีเดียวนะครับเอาละถึงบอสละเดี๋ยวเราจะต้อง ค่อยๆ จัดการกับเสาข้างก่อนนะครับปึ๊บระเบิดตั้มเข้าไปมีก่อแตกครับแล้วก็นี่ครับ สาดเข้าไปนะครับได้มาละนี่เห็นไหมดูท่านี้ดีๆนะครับ Unlimited Power นะบอสเหลือตัวเดียวนะครับตึ้ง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 เห็นไหมฮะหายไปแทบจะครึ่งหลอดเลยรุนแรงมากๆทีเดียวนะครับแล้วเราก็สามารถใช้ คู่กับเจ้าตัว Emperor นะครับผมธาตุไฟในการที่จะทำ damage เพิ่มเข้าไปได้อีกด้วยนะฮะจึ๊บ นี่ครับระเบิดก่อนตูมอ่าโอเค ยิงอัด damage เข้าไปทางขวาอ่า ทางนี้นะครับ แล้วเราก็นี่ใช้ท่าสองได้นะเห็นไหมรุนแรงรุนแรงนะครับรุนแรงมากนะ เนี่ยแล้วเราก็เตรียมง้างแล้วนะ อ่ะยิงก่อนแตกเข้าไปก่อนนะ นี่ครับอ่ะยิงท่าหนึ่งดาบหักไปก่อนปึ๊บ เห็นไหมเราเราใช้แค่ฟรานก็ได้นะครับตรงนี้ปึ๊บอ่า แล้วก็เจาะตรงนี้เข้าไปนะครับ เตรียมตัวยิง Unlimited Power แต่ไม่น่าได้ยิงแล้วมั้งบอสน่าจะตายแล้วเห็นไหมฮะเนี่ยใช้งานได้ดีนะครับจัดการกับพวกบอสในทาทารัสอะไรพวกนี้ก็ใช้ liam ได้นะครับเอาละมาเดี๋ยวเรามาดูใน World Arena กันบ้างใน World Arena กันบ้างหลายคนอาจจะรอโลโลโนอาโซ liam กันอยู่แล้วนะครับมีการเอาไปเล่นใน stream นะครับผมก่อนหน้านี้แล้วก็เรียกได้ว่าเรียกเสียงสนุกแล้วก็ได้เสียงหัวเราะกันมากในระดับหนึ่งนะครับ liam นี่ลงนี่ก็ได้นะอ่าลงโกเลมก็ถือว่าได้ดีด้วยนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับ liam ใน World Arena ที่ผมทำมานะนี่ฮะเห็นไหมว่าถึง เอช พี มันจะอยู่ที่ เก้าพัน แต่มันสามารถดันบวกหลังได้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เลยนะครับแล้ว Attack บวกหลังเนี่ย หนึ่งพัน เนี่ยก็ถือว่าแรงเอาเรื่องแล้วแล้วทีเดียวนะ rune ที่ใช้เป็น อี เอ็กซ์ กับ Will นะครับแล้วก็ ออกหลังตัวเจาะบางตัวนะครับ crit rate ค่อนข้างสำคัญสำหรับตัวตัวนี้นะครับก็ต้องทำ crit rate อยู่ที่แบบประมาณสักแบบแปดสิบห้าขึ้นไปนะ นี่ครับก็แปดสิบเจ็ดนะครับแล้วอันนี้ก็ทำ damage ได้ถือว่าอ่าพอใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวลองมาดูเกมที่เล่นกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูเกมที่เล่นกันนะก็มีหลายเกมเล่นสนุกทีเดียวนะครับสำหรับโลโลโนอาโซ liam ของเรานะ เนี่ยครับปุ๊บนี่ liam ได้ออกนะฮะ liam ก็ยังถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่คนยังประมาทกันอยู่ด้วยนะครับนี่ฮะมาปึ้งอ่าเขาก็จะเขาก็จะคิดว่า liam เนี่ยมันจะมาลง dungeon หรืออะไรอะไรอย่างนี้นะ <laughs> แต่ว่ามันก็อาจจะพอใช้ได้นะครับนี่ปึ๊บปึ๊บอ่ายิงท่าสองไปได้อีกทีหนึ่งนะอันนี้โชคดีด้วยนะครับเนี่ยก็ต้องเป้าหมายคือถ้าเกิดว่าเราเจาะศัตรูให้เหลือสามตัวแล้วเนี่ยจะบอกได้เลยว่าพลังโจมตีของ liam เนี่ยมันแบบมัน unstoppable มันห้ามมันหยุดไม่อยู่เลยนะฮะสำหรับตัวนี้จริงๆนะ นี่ครับกระโดดแทงขวาไปก่อนนะฮะเห็นไหมเหลือสามตัวละพอเหลือสามนี่นี่ unlimited power เข้าไปเห็นไหม <laughs> สี่หมื่นกว่าเห็นไหมนี่บวกหลังพันกว่านี่คือแบบแรงมากในระดับหนึ่งเลยนะสำหรับ liam นะครับถือว่าแบบเฮ้ย damage นี่เอาเรื่องอยู่นะโดยเฉพาะกับแบบอ่ายิ่งเป็นตัวเจาะเวลาที่ศัตรูเหลือสามตัวเลยนะครับแบบว่าทำให้กรีดกราดกันได้เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูเกมพลิกสนุกสนุกกันบ้างนะเจอกับรักเทอร์นะฮะนี่ฮะ นี่ คนนี้เร็วมากนะคนนี้เร็วมากเริ่มมาฟักทองนะปุ๊บอ่า buff ก่อนนะแล้วก็เนี่ยยิงเสือกันตึ้งๆนะครับ เออแต่ว่านายประมาท liam เราเกินไปนะรักเธอนี่ <laughs> เสือไฟเอาเสือไฟจิ้มจึกเข้าไปก่อนนะครับก็แทงเข้าไปที่ อ่าเจ้าตัว อ่าเอฟิตแสงเลยนะครับเนี่ยสติด slow ใช่ไหมอ่า buff ขึ้นมานะครับปึ้ง นี่อ้าวไม่ทันได้ <laughs> ไม่ทันได้ใช้วิชาสามดาบไปละเออนี่มันต้องใช้วิชาสามดาบแล้วนะซันโตริวนะฮะอ่าวิชาสามดาบกำจัดมังกรสามหัวนะของ liam นะฮะใครบอกว่าตัวนี้นี่เล่นได้แค่ใน อ่า PVE อย่างเดียวนั้นนี่เถียงขาดใจเอามาเล่นให้ดูแล้วนะเนี่ยใช่ไหม อ่าเกมนี้ค่อนข้างลำบากอยู่เหมือนกันแต่เดี๋ยวให้ดูจังหวะสวยๆนะครับนี่ปึ๊บปึ๊บอ่าศาสตร์มานะครับอันนี้ก็คือเข้าไปอ่าดึงปีกออกก่อนนะฮะสำหรับเจ้าตัวพินมืดนะเนี่ยแล้วก็แทงนะครับ ไปก่อนแล้วก็ Unlimited Power นะเห็นไหมปัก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 เห็นไหมฮะแรงมากเลยเห็นไหมอันนี้แบบพอศัตรูเหลือสามตัวปุ๊บเนี่ยเราให้ liam ออกตามท้ายเนี่ยคือ liam สามารถที่จะแบบเก็บศัตรูได้อย่างอยู่หมัดทีเดียวนะครับเนี่ยแล้วก็เนี่ยครับก็ให้เนี่ยครับเจ้าตัวเฟเดริก้าเก็บแคสซันดราผมไปละนะครับสองต่อสองแล้วนะฮะปึ๊บปึ๊บนี่ยิงท่าสองมาสังเกตทางซ้ายดีๆนะครับติดปีกแดงนะครับติดปีกแดงแล้วนะครับ ตึ๊บตึ๊บนะครับ นี่แบบอันนี้แบบว่าผมก็ไปโฟกัสในการเก็บเจ้าตัวองค์เมียวก่อนนะแต่เพื่อนๆดูดีๆนะ เห็นไหมฮะทางซ้ายเฟเดริก้าไม่ติด skill cooldown แต่ติดปีกแดงปุ๊บเนี่ยทำให้ passive ไม่ทำงานด้วยนะครับ ถือว่ามีประโยชน์มากเลยนะกับจังหวะนี้นะเนี่ยแล้วก็มา หนึ่งหนึ่ง แล้วนะฮะถ้าเป็น หนึ่งหนึ่ง นี่ก็ไม่มีใครหยุดพี่ liam แกไว้ได้อีกแล้วนะ สองนะครับนี่มาแล้วฮะท่าสาม Unlimited Power เพลงสามดาบปัง <laughs> เห็นไหมฮะเก้า เก้าพัน คูณ ห้า แล้วก็บวกอีกฮิตแรกอีกนิดหน่อยนะ ก็ถือว่าแรงอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูอีกเกมหนึ่งกันละกัน เกมนี้เจอกับเซนเนียลนะครับ เจอกับเซนเนียลนะครับ ก็เรียกได้ว่า <laughs> ต่างคนต่างตกใจนะจังมงจังหวะอะไรก็อาจจะเพี้ยนๆไปบ้างนะฮะนี่โดนปึ้งปึ้งปึ้งเดี๋ยวผมตกใจกันเลย เฮ้ย ตาเหลือกแย่แล้ว ทอยใน <laughs> เกือบตายนะครับ เกือบไม่รอดไปแล้วอ่ายังมีจังหวะพลิกกลับมาได้นะครับ กลับมายิงริวอ่าให้ติด skill cooldown ซะก่อนนะ อันนี้กระโดดแทงอ่าพี่ liam นะ Unlimited Power ปึ้ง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  แต่ว่าจะสังเกตได้ว่าถ้าศัตรูเนี่ยพอโดนเข้าไปในฮิตที่สี่ที่ห้าแล้วอะแบบเอ่อติดอ่า อ่าเจ้าตัว buff defense เนี่ยนะครับ จะเห็นว่า damage ที่ทำได้เนี่ยมันน้อยลงไปค่อนข้างมากอยู่ทีเดียวเหมือนกันด้วยนะ ก็ก็เป็นจุดหนึ่งที่ต้องระวังนะครับสำหรับการใช้ liam นะ ก็ถ้าเกิดแบบศัตรูติด debuff ติด buff defense damage ที่เข้ามาก็ยากด้วยนะครับ เนี่ยครับปุ๊บอ่าเอาแคสซันด้ากระโดดแทงต่อนะครับ เนี่ยปุ๊บปังอ่าค่อยๆเจาะละเลียดไปทีละตัวนะครับ เกือบไม่รอดละเกมนี้ ดีนะเนี่ย ที่แบบว่าได้จังหวะช่วยเอาไว้ <laughs> นี่ท่าสองนะปึ้งปึ้งเนี่ยเห็นไหมก็แรงอยู่นะครับ ก็แรงอยู่ก็แรงอยู่นะครับ เนี่ยก็ต้องยกผลประโยชน์ให้โลโลโนอาโซ liam ของเราเลยสำหรับเกมนี้นะเนี่ยครับก็จะบอกว่าตัวนี้มันเล่นเป็นตัวเจาะก็ได้ด้วยนะอ่ามันก็มันสามารถที่จะแบบใช้ทำ damage ได้แบบรุนแรงนะครับ แล้วก็ทำให้คืออันนี้มันทำมันทำเป็นแทงได้ใช่ไหมแล้วคือแบบพอ attack มันมันเยอะๆอย่างเงี้ยเวลาที่ฝั่งศัตรูเนี่ยเหลือสามตัวหรืออะไรเงี้ยตัวเจาะก็จะมีหลายตัวใช่ไหมอ่าแบบอย่าง Fairy King ไฟหรือว่าอะไรริวลมหรืออะไรอย่างเงี้ยเวลามันเจาะเปี้ยงเข้าไปทีนึงแล้วเหลือสามตัวแล้วตัวนี้วิ่งตามเนี่ยโอ้โหมันแทบจะได้อีกศพหนึ่งเลยนะครับสำหรับ skill ท่าสามนะ Unlimited Power เนี่ยนะครับแต่จากที่ลองมานี่เอาไปตีหมู่ให้ stun ให้อะไรแบบนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับก็ประมาณนี้สำหรับรีวิวของ liam นะครับเพื่อนๆได้ตัวนี้ก็ไม่ต้องเสียใจกันไปตัวนี้ดีมากนะใน PVE ก็เล่นได้ดีแล้วใน World Arena ก็เป็นตัวเจาะที่มีคุณภาพมากในระดับหนึ่งเลยนะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนชอบวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกับโลโลโนอาโซ liam สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย